เอาละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับเกม Slave นะครับ พอดีเพื่อนๆเล่นเกมนี้กันนะครับ ก็เลย น่าสนใจเว้ย นะสำหรับกฎกติกานะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็พอสแล้วก็อ่านเอานะครับ ใครที่มีไพ่3ดอกจิกลงเป็นคนแรกไอ้นี่มี โอ้ ลงคู่งั้นเหรอ แล้วแม่งกูไม่มีอะไรเลย มีคู่6คู่8อันนี้3นี่ มา7 9ไปเลย โอ้ มาดี เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ7 8 10เลยยังไงล่ะ เอาคิดนาน คิดนานไหมฮะ เอาลงต่อเลยครับ มีป่ะ โอ้ เอสลง2ยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า ลง5มาดี โอ้ ผ่านครับ ผ่าน เอาละลงไปก่อน ลงไปก่อน โอ้โห ตบ3ผ่านเลยครับ
ว้าว ได้เป็นคิง
ใครที่ไพ่หมดมือก่อนจะเป็นคิงนะครับ โอ้4เอาไงดี ผ่านก่อน ผ่านก่อน โอ้โห ตบคิง เชี่ย ไม่รู้ละ กูต้องลงแล้ว เอ้ย มีไพ่สูกูอีก โอ้โห โอ้โห จบละ กลายเป็นทาส โอเค โอเคนะครับ ใครเป็นสลาฟต้องแลกไพ่กับคิง สลาฟเนี่ยจะต้องเลือกไพ่ที่ดีที่สุด2ใบนะครับ ให้คิง โอ้ 8 นี่ไง ส่วนคิงก็ต้องเอาไพ่ที่กากที่สุดให้นะครับ 2ใบเนาะ ปุ๊บ นี่ไง เฮ้ย เรามี4 โอ้ย คิดหนัก คิดหนัก หลงคิงแม่งเลย <laughs> โอ้ ตบสามแม่งเลย เอ้ยยังมีสูงอีกเหรอโอ้โห ไอ้นี่แม่งเสกไพ่มาละไม่ใช่ละ คู่สามคู่หกคู่หกไง เจ็ดแปด เก้าไง ยังมีสูงอีกเหรอวะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยแย่แย่ละ โอ้โห ควีนสามใบเลย เออนี่ โอเคเกมแรกชิวๆสบายๆนะครับ มา ready เฮ้ยเขามีกรอบเขามีกรอบมีหมาน้อย มาหน่อย หรือแกะวะ something <laughs> มา turn แรกๆก็เฉยๆก่อนนะครับชิวๆสบายๆไป เดี๋ยวรอ late game แล้วมึงเอ้ย เฮ้ย นี่ ปั๊บแล้วก็ นี่อะไรอันนี้เรามีตองสี่นะครับมีตองสี่คู่สิบคู่เอ็ด โอ้ ขออนุญาตใช้เลยละกัน ฮ่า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  เดี๋ยว เออ เอาจะสู้กับพี่เหรอไอ้น้อง โอ้ ตอนนี้เราต้อง หวัง หวังให้มันลงต่ำสักใบอ่ะ เอ้ยเริ่มกูเริ่มแย่ละ โอ้โหมึงลงมาเป็นคู่อย่างนี้ ใบเดียวขอลองโอ้โห ใบเดียวใบเดียว ขอลอง เออนั่นแหละเยี่ยม <laughs> เรียบร้อยแล้วได้เป็นคิงนะครับ ผมจะเป็นพระราชา โอ้ตองหก เขาบอกขอต่ำๆคิดนาน โอเค เราต้องเอาไพ่กากให้สองใบ เยี่ยม เรามีตองแปดคู่สิบ เออ นี่ลงไปก่อน ไหนเขาจะทำยังไงครับเขาจะทำยังไงในจุดนี้ คิดนานมาก <laughs> คิดนานสุดท้ายผ่าน เออเราผ่านก่อนผ่านก่อนเราลงได้แต่เรายังไม่ลง เล่นจิตวิทยากับเขาสักนิดนึง เหมือนเน็ตเขาจะมีปัญหาไงไม่รู้อะ อืม เออ นี่ไงคู่เอส สอง มาดีมาดี เออ นี่ไง หรือเน็ตเขาหลุด นั่นไง ปั๊บ เอานี่ไง ฮ่าฮ่าแปะเลยโอ้โหเฮ้ยได้ไง มาสกา มาสกา โอ้โหโอ้โห ไม่ได้ละ ผมเริ่มแย่แล้วครับผมเริ่มแย่ละ โอ้โห เอาไงครับในจุดนี้ นี่ไงอืม อ่าเฮ้ยเกือบแล้วนะไอ้นี่ก็ยังหลุดเหมือนเดิม
ว้าว ได้เป็นควีน
ลงปั๊บเรียบร้อยเป็นชาวบ้าน เอาเขาออฟไลน์ไปแล้ว ฮ่าเล่นต่อสิครับ ว่าไงครับผู้สาวผู้สาวว่าไง เอาสามเหมือนกันสี่ นี่ไง ระบายไพ่ไปก่อน เจ็ด นี่ไง แล้วมีคู่หกคู่เจ็ดคู่แปดนะครับ คิง นี่ไง มีใครมากกว่านี้ไหมครับมีใครมากกว่านี้ไหมมีใครมากกว่านี้ไหม โอ้ไปเลยจ้ะผ่าน <laughs> เอาคู่แจ็คเลยเหรอโอ้โหอย่างนี้ก็ผ่านสิครับ ไอ้เขาบอกแย่แล้ว หรือว่าจะกดผิดกันนะ คู่ห้า คู่สิบ เอ้ยลงอะไรกันสูงกันจัง เอ้ยเขาจะหมดมือกันแล้ว ครับ ลง ปั๊บ นี่ไง คู่หก <laughs> คู่เจ็ด เรียบร้อย คู่แปด ผ่านไหมครับ ผ่านไหมครับ หรือจะยังไง เขาผ่านเรียบร้อย
ราชาแล้วได้เป็นควีนแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ การต่อสู้ระหว่างสองคนนี้ ยังไง ยังไง เอาเขาผ่าน แจ็ค เอาผู้สาวผ่าน คู่สอง คู่สาม เรียบร้อย โอ้ ตองสอง ตอนนี้เรามีคู่หก คู่หก ตองเจ็ด ตองสิบ คิง ตองสอง โอ้โห ไพ่ดีทั้งนั้น บอกเลยไพ่ดีทั้งนั้น โอ้โห นี่ไง ปากเข้าไป ปึ๊บ ลงสี่ก่อน ปั๊บ นี่ไง อ๋อ แปะเลย ปึ๊บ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  ขอต่ำๆไม่ให้ <laughs> คิดนาน คิดนาน เรียบร้อย จบเกมครับ โอ้ตอนนี้เหลือไพ่คนละ10เฮ้ย รอบนี้เกมแจกไพ่ดีมาก ขอบคุณมากๆ โอ้ โอ้ คู่ห้าครับ คู่แปด คู่ควีน <laughs> ระบายไพ่ต่ำก่อน เอ๊ะวันนี้เหมือนผู้สาวจะดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ
ว้าว ได้เป็นควีน
เรียบร้อยครับ พี่หน้าหล่อได้เป็นควีน มา เขาจะเอายังไง เขาจะเอายังไง สองคนนี้ รู้สึกเหมือนเดจาวูไงไม่รู้ <laughs> ครับ คิง เจ็ด แสดงว่าไอ้สองใบนี้ไพ่ต่ำทั้งนั้นเลยนี่หว่า <laughs> เรียบร้อย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม